สวัสดีค่ะมีนามาทำอะไรลูกวันนี้
ค่ะ วันนี้เราทำอะไร
สีฝนตก
สีฝนตก
สีฝนตกฝนสี
มีอะไรบ้างอะครับ
มีนำ
มีน้ำเป้ล่าน้ำมันมีสี
มีน้ำมัน
อืม
ผสมอาหาร
มาเริ่มทำเลย
เริ่มทำเลยขั้นตอนแรกเอาสีใส่ในน้ำมันก่อน
อืม
พี่มีนานี่เดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวเปื้อน
เดี๋ยวเปื้อนมือ
เออจริงด้วยอ่ะ
เนื้อมือเปื้อน น้ำมัน
เอาสีผสม
สีชมพูเหมือนเพชรเลย
นี่สีชมพูนี่สีอะไรสีเหลือง
สีเหลือง แล้วก็สีชมพูแป๊บนึง พี่มีนาเทก็ได้
มาให้ขยับลูก
เทเลย
สองสีใช่ไหม
สองสีพอ แล้วก็คนพี่มีนาคนเลย
คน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 
คนแรงๆเลย
คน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 
เหมือนน้ำมันเปลี่ยนสีแต่คนจะไม่ได้เปลี่ยนสี
เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันเทใส่ในแก้วน้ำเลย
น้ำมันเทแก้วน้ำดิ โอ้
มันลอยขึ้นไป
แล้วทุกคนดูนะ
ลอย
ยังไม่ฝน
มันจะลอยหรือมันจะตก
มันจะตกลงมาเป็นฝน
แต่น้ำมันจะลอย
นี่ไงเริ่มตกแล้ว
นี่ไงตกไปแล้ว
ไป
ตาโต
ตกยัง
ตกแล้วเริ่มตกแล้วเห็นไหม
ตกแล้ว ฝน
ค่อยๆตก
ไม่ตกมันจะตกช้าๆด้วย
ค่อยๆตกค่อยๆตก
สีเหลืองนี่ไง
นี่ไงตกแล้ว
ตกมาเยอะเลย
ไป ตกยัง
ด้านบนก็จะเห็นประมาณนี้
ค่อยๆตก ค่อยๆตกค่อยๆตกมาแล้ว
เป็น น้ำเปล่าสีแดง
มอง มองไม่ค่อยชัด สีแดง
จับแก้วขึ้น นี่เห็นนี่ชัดเลย
ชัดไหม เห็นไหมว่าเริ่มตกแล้ว แต่สีน้ำมันแดงมากเลยมองไม่ค่อยชัดเลย
หน้ามีนะ สี เยอะ
ดูด้านบนดิด้านบนสีแดงแต่ตรงนี้สีเหลือง
แยกชั้นเลย
นี่ฉัน
แยกชั้น
คนอีกรอบนี้ เอาน้ำแข็งใส่
กินไม่ได้
กินไม่ได้
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงน้ำแด
แยกชั้น
ง
ฉัน
ผสมกันไปแล้ว
ลองปล่อยทีดิ ปล่อยทีดิ มันจะร่วงอีกวะ
มันไม่ร่วงแล้วเพราะสีมันตกไปผสมหมดแล้ว
อ๋อสีมันตกไปแล้วไงเหลือแต่น้ำมันแยกส่วน
ใช่
แต่ตรงนี้มันดูเหมือนไอเนี่ยเพชรเลย
ร้อย
พอแล้ว
มันเพชรเลย
เนี่ยเห็นว่าอันเนี้ยเหมือนเพชรเลย ชอบคลิปนี้กดไลค์กด ติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ